สำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหาร ขอนำเสนอ ผลการดำเนินงาน กิจกรรม พัฒนาศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนต้นแบบ ด้านการจัดการศัตรูพืช โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ตำบลนากอก อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ตำบลนากอก ตั้งอยู่ณ บ้านคลองสะอาด อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร เกษตรกรในพื้นที่ส่วนใหญ่มีอาชีพปลูกพืชผัก เพื่อบริโภค และจำหน่ายในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร โดยเกษตรกรส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรผู้ปลูกพริก ซึ่งมีปัญหาการระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืชเป็นอย่างมาก เกษตรกรจึงหันไปใช้สารเคมีทางการเกษตรเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้มีต้นทุนการผลิตเพิ่ม ผลผลิตไม่ปลอดภัย เกษตรกรมีความเสี่ยง เป็นอันตรายต่อสุขภาพ จากการใช้สารเคมีที่ไม่ถูกต้องและเหมาะสม สำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหาร ได้เล็งเห็นความสำคัญในการให้ความรู้ด้านการจัดการศัตรูพืชแก่เกษตรกรผู้ปลูกพริก จึงได้จัดฝึกอบรมให้ความรู้เกษตรกร พัฒนาให้เป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนต้นแบบด้านการจัดการศัตรูพืช โดยการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ยึดหลักการให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ มีกิจกรรมร่วมกันดำเนินการดังนี้ 1. ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาด้านการผลิตและความต้องการเพื่อกำหนดหลักสูตรในการเรียนรู้ 2. ร่วมกันจัดทำปฏิทินการเพาะปลูกพืช เพื่อให้ทราบขั้นตอนการปฏิบัติและการจัดการศัตรูพืชตลอดฤดูการผลิต 3. จัดทำแปลงเปรียบเทียบระหว่างแปลงเกษตรกรกับแปลง IPM เพื่อศึกษาเรียนรู้ทดลองร่วมกัน เช่นการเปรียบเทียบระหว่างการใช้สารชีวพันธุ์และกับดักกาวเหนียวป้องกันกำจัดศัตรูพืช เปรียบเทียบกับการป้องกันกำจัดศัตรูพืชด้วยการใช้สารเคมีหรือวิธีเดิมๆของเกษตรกรที่เคยทำ 4. ร่วมกันฝึกการสำรวจแปลงเพื่อศึกษาระบบนิเวศเกษตร วิเคราะห์สถานการณ์ของโรคแมลงศัตรูพืช และศัตรูธรรมชาติในแปลง เพื่อกำหนดแนวทางการจัดการอย่างเหมาะสม 5. ฝึกปฏิบัติการผลิตสารชีวพันธุ์ เช่นการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา เชื้อราบิวเรีย และไส้เดือนฝอยเพื่อใช้ทดแทนการใช้สารเคมี 6. แนะนำการใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและเหมาะสม เมื่อมีความจำเป็นต้องใช้ในการผลิตพืช ผลจากการเรียนรู้เกษตรกรมีความสามารถในการกำหนดแผนการผลิตพืช มีความเชี่ยวชาญในการสำรวจ ทดลอง วิเคราะห์ และตัดสินใจเลือกใช้วิธีการจัดการศัตรูพืชที่เหมาะสมได้ด้วยตนเอง อย่างครบวงจรและยั่งยืน